ได้ได้
ผัดไทยครับผมผัดไทยโชว์ลีลาครับผม
แล้วรับไม่ได้อายเขาอีก
อย่าดิเขิน
แล้วรับไม่ได้อายเขาอีกนะ
โชว์ โชว์ลีลาครับผมวันนี้ครับจัดเต็มสเต็ปครับท่านจอมยุทธนะครับ มาเลยครับผมที่ตลาด พลทรัพย์พัฒนานะครับมาทรัพย์พัฒนา เส้นตัดไปทางแพร่กษานะครับผัดไทยเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับอือกินแล้วก็มากินอีกนะครับ อร่อยครับผม
มาแล้วก็มาอีกนะครับ
มาแล้วก็มาอีก
มาแล้วอย่าไปครั้งเดียวมาครั้งเดียวนะครับ
มาแล้วอย่าไป
มาแล้วอย่าเพิ่งไปนะครับ
ผ่านเข้ามาเชิญผม
ขอสั่ง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงได้ถ่ายคลิปอยู่ เสร็จแล้ว รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวไปเอาให้แป๊บนึง ปึ๊บ เด็ดมากครับท่านผู้ชม นี่นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสล็อตหรือบาคาร่ากีฬาเขาก็สามารถ
ผัดไทย
คือระบบแท้เขากล้าโชว์หมดอ่ะเขาคือระบบจริง แท้ตกลงมาจาก ซี จี Soft
ยี่สิบห้าบาทผัดไทยหอยทอดนะครับโอเคนะครับร้านพี่ครับ วันนี้ยังไม่มีลอตเตอรี่มานะครับเดี๋ยวใกล้จะหวยออกแล้วครับเดี๋ยวมีลอตเตอรี่อีกนะครับ ซื้อที่นี่มีรางวัลนะครับซื้อผัดไทยที่นี่มีรางวัลด้วยนะครับ
มันตั้งค่าไม่ได้แต่ยังไงเนี่ยนะกับลัคกี้
เรียบร้อยครับผมสั่งปุ๊บได้ปั๊บครับ พี่ชายนะครับผม ขอบคุณครับผม
ช่วงนี้ลดน้ำหนัก
ฮะ
กินน้อย